เจอกันอีกแล้วนะ ไม่ได้มาหาตั้งนานลูก ฮะ ไม่ได้มาตั้งนานจำได้ไหม จำกันได้ไหมพ่อเอาตำแยแมวมาให้ <laughs> จำไม่ได้ <laughs> แต่ นอนสบายเลยนะจำพ่อได้ไหม ไหนพ่อจับหน่อยนะ แข็งแรงนะลูกนะ เขามีอีกตัวหนึ่งเป็น
สีเหลือง
ใช่ไหมไม่ค่อยเจอผมเจอเขาเนี่ยผมเพิ่งมาก็เจออีก
สีเหลืองเมื่อเช้านี้ก็อยู่
หาตำแยแมวมาให้มาหาวันนั้นไม่เจอเลยโยนไว้ตรงโน้นเลย เพราะอากาศเปลี่ยน เขาชื่ออะไรนะตัวเนี้ย
เต้าหู้
เออ <laughs> เขาอยู่ในคลิปผมนี่แหละดังแล้วมีคนดูตั้งเยอะ แต่ผมเรียกว่ามอคค่า <laughs> ไปเที่ยวไหนไม่ลูก
ชื่อสีนวล
อ๋อนั่นถ้าจำได้สีนวลจำได้ อ้าว นอนสบายเลยเหรอ ไม่คุยกันเหรอวันนี้ ฮะ
เดินไปเดินมา
ไม่คุยเหรอลูก
อยู่นี่แหละ
ไม่คุยกันเลยเนาะ ตัวใหญ่มาก หลายปีแล้วนะเนี่ย
หลายปีแล้วค่ะ
ไหนจับมือสิจับมือกันหน่อยเร็ว
หลายปีแล้ว
มอคค่า
ค่ะ สีเหมือนเนาะ
เหมือนกะ
สีมอคค่า
เรียกตามเขานี่แหละ ถ้าดำกว่านี้ก็จะเป็นมะค่าโมง <laughs> เอาพ่อไปเด้อถ้าไม่คุยกันนะเจอกันปีหน้านะ ไม่ได้มาง่ายๆนะ มะค่าโมง <laughs> ถ้าดำกว่านี้หน่อย
ก็ไม่มีใครกินหรอก
ไปแล้วนะ เอานอนนะพ่อไม่กวนเด้อ ไปเปิดดูช่องตัวเองด้วยล่ะตัวเองลงอ่ะ
ค่ะมอคค่าหมก
<laughs> โอเคเดี๋ยววันหลังพ่อจะเอาตำแยแมวมาทิ้งไว้ให้นะ ที่เดิมนะมาจับมือก่อนสัญญา
มอคค่าหมก
เออ <laughs> วันนี้อารมณ์ดีอยู่ แวะมาชมนะน้องมาค่ะ ชมกันหน่อย มอคค่าแมวพีทีปั๊มน้ำมันโคราชนี่แหละชื่อพอไปเด้อ โอเคสวัสดีปีใหม่นะ